สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมค่ะ ประจำเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เรามาอัปเดตสถานะความสัมพันธ์เนาะตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นสี่เหรียญเนาะ ตรงนี้รู้สึกว่ารักเขามากค่ะ ทุ่มใจให้กับเขาไปแล้ว เป็นความรักที่แบบว่า อาจจะแบบตั้งแต่เห็นหน้าหรือว่าตั้งแต่แรกเจอเนาะ อาจจะปิ๊งเขามากๆค่ะ The Lover เนาะ ระวังกลายเป็นความรักลุ่มหลงนะคะ ในตรงนี้ เหมือนกับว่าบางทีบางครั้งมันก็สื่อได้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังแบบไม่ได้ ใช้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายังไม่ได้ให้ใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันอาจเป็นการคุยกันแบบว่า เอ่อ เพื่อดูว่าจะไปกันได้ไหม จะไปต่อกันได้ไหม ในความสัมพันธ์นี้นะคะ สี่ไม้ Page of Swords สิบดาบ อ่า ในหลายๆคนนะคะ สำหรับชาวธาตุลมเนาะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะว่าเขาคนนี้เขาอาจจะมีคนที่ เอ่อ มีคนคุยมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่ามีคนที่คอมมิตเมนต์แล้วก็ได้เนาะ ในตรงนี้ต้องระมัดระวังค่ะ อืม เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจนะ แต่เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่คุยด้วยแล้วคุณจะหลงใน เอ่อ เขาเรียกคารมเขา หรือว่าคุยแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจอะค่ะ อืม แต่เขาก็เป็นคนที่ออกแนวขี้เบื่อเหมือนกันนะ เพราะด้วยพลังงานของ Page of Swords เอ่อ สิบดาบ ตอนนี้ตัวคุณเองก็เหมือนมีความกังวลใจอะค่ะ The Tower นะ หรือในหลายๆคนค่ะ อาจจะมีปัญหากัน หรือว่าคุยกันแล้วมัน มันเกิดแบบ ขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นมา อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เนาะในช่วงนี้ แล้วก็ เอ่อ ชาวธาตุลมในหลายๆคนค่ะ อาจจะเป็นช่วง เอ่อ ในเดือนตุลาคมเนี้ย คุณอาจจะงานเข้างานเยอะจนเกิดความเครียด หรือว่าอาจจะไม่มีเวลาที่จะคุยหรือว่าที่จะได้ เอ่อ เจอกับเขาคนนี้เนาะ มันก็เลยแบบอาจจะเป็นความเครียดความกังวลใจสำหรับชาวธาตุลมก็ได้นะคะ อืม เก้าถ้วยค่ะ คุณเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วอ่ะ คุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจนะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์สำหรับคุณมากๆค่ะ ชาวธาตุลม แต่ชาวธาตุลมเองด้วยบุคลิกตัวตนของคุณแล้วอ่ะ เอ่อ ด้วยพลังงานของชาวธาตุลมแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เช่นกัน แล้วคุณเป็นคนที่ถ้าได้รักใครแล้วคุณทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจแล้วก็เขาเรียกอะไรเปิดหมดใจอะค่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้พูดออกไปเนาะในตรงนี้ แต่ว่าพยายามดูอยู่ว่าเขาจะจริงจังกับคุณไหม แต่บอกเลยค่ะว่าคนคนนี้คุณปิ๊งเขาแล้วแหละ คุณแบบเผลอใจให้เขาไปแล้วเนาะ สามไม้อ่ะสำหรับคู่ที่มีปัญหากันโกรธกันอยู่ มีเอ่อเรื่องค้างคาใจกันอยู่ หรืองอนกันไปห่างกันไปเงียบกันไปค่ะ จะได้กลับมาคุยกันในเดือนนี้เนาะก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะห้าเหรียญอย่างที่มิกาบอกนะเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าชาวธาตุลมรู้สึกว่าชาวธาตุลมเองอะค่ะ เป็นฝ่ายวิ่งตามแบบรู้สึกเหนื่อยอะรู้สึกที่ว่าเฮ้ยคอยจ้องคอยดูคอยรอเนอะว่าเขาจะติดต่อมาไหมเขาจะ contact มาไหมหรือว่าจะได้เจอกันไหมในตรงนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าณตอนนี้ชาวธาตุลมไม่มั่นใจเขาที่ว่าเออเขาอาจจะแบบยังไม่ได้แสดงท่าทีออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะมันก็เลยเหมือนใจหนึ่งก็กลัวแหละกลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนะแล้วก็ในช่วงเดือนเนี้ยไม่ค่อยมีเวลาให้กันอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอืมเพราะอาจจะติดงานอย่างที่มิกาบอกเนาะเพราะว่าพลังงานขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเวลา take care ดูแลกันเท่าไหร่บางทีชาวธาตุลมก็เกิดการนอยการน้อยใจกับคนคุยอะค่ะในช่วงเดือนนี้เนาะก็ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะระหว่างเขากับคุณด้วยเนาะอืมโอเคค่ะนี่ก็เป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะโอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เอ่ยพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยห้าเหรียญอ่ะตัวเขาเองก็เหมือนกับคิดคล้ายๆกับชาวธาตุลมเนาะเพราะว่าขึ้นมาเป็นห้าเหรียญไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วรู้สึกว่าเอ่อมีปัญหาที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่อะค่ะสำหรับเขากับชาวธาตุลมเนาะ Judgment แปดถ้วยเขาก็ยังไม่เหมือนเขาจะตัดสินใจที่จะดิวกับชาวธาตุลมแบบจริงจังนะแต่ว่าเขาก็กลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจเขามีผ่านเอ่อเขาเรียกเขาผ่านบทเรียนมากับความผิดหวังความเสียใจเขาเคยอกหักมาค่ะเขาก็กลัวที่จะซ้ำรอยเดิมนะ King of Wands Page of Cups The Moon เขาก็มีความไม่สบายใจมีความกังวลใจในความสัมพันธ์ค่ะเขาอยากจะคบแบบจริงจังนะเขาไม่ได้อยากที่จะคุยแบบเล่นๆนะอืมเขาก็รู้สึกชอบรู้สึกปิ๊งชาวธาตุลมค่ะแต่มันก็เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยปัญหาที่คุณกับเขามันอาจจะเกิดจากการที่ว่าทัศนคติบางอย่างหรือว่าเอ่อนิสัยบางข้อที่คุณกับเขายังต้องคงต้องเคลียร์คงต้องปรับคงต้องศึกษาต้องใช้เวลาที่จะศึกษาเรียนรู้กันไปก่อนนะคะห้าถ้วยเนี่ยเหมือนกับว่าเขากับชาวธาตุลมมันจะมีบางเรื่องบางข้อบางอย่างที่มันยังคลิกกันไม่ได้เคมียังไม่ตรงกันเนาะในตรงนี้เหมือนกับว่ายังต้องคุยต้องเคลียร์ต้องปรับกันอยู่อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะเพราะพลังงานของเขานะตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าอ๋อในในการคุยในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะเขามันเหมือนกับเขาก็ต้องปรับตัวเยอะเนาะหรือว่าเขาพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาชาวธาตุลมอะค่ะอืมหรือว่าในช่วงเนี้ยเขาอาจจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยอะแล้วมันก็เลยทำให้ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับชาวธาตุลม ในตรงนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเป็นเรื่องของเวลาด้วย เป็นเรื่องของอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน แล้วก็มันมีปัญหาอะไรแบบ เอ่อ ระหว่างคุณกับ เอ่อ เขาอะค่ะ ที่ยังต้องเคลียร์กันอยู่เนาะ เขาก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะ อืม เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาก็กลัวนะว่าถ้าเขาจะจริงจังกับชาวธาตุลม เขาก็กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะ เอ่อ เสียใจซ้ำกับสิ่งที่เขาเคยเจอมา หรือว่าบาดแผลเก่าที่เขาเคยเจอมาค่ะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ทั้งคุณทั้งเขาอ่ะ มันมีความกังวลใจ มันมี เอ่อ อะไรที่ค้างคาใจ แต่อาจจะยังไม่ได้พูดกัน ยังไม่ได้เปิดใจคุยกันแบบจริงจังเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีใจให้กับคุณไหมเอ่ย Strength สี่ไม้ ถามว่าเขามีใจให้กับคุณไหม เขาก็มีใจให้กับคุณนะ แต่ในบางคู่ที่มิกะบอกค่ะ เขาอาจจะมีคนคุยมาก่อนหน้านี้ แล้วเหมือนอยู่ในช่วงเวลาที่เขาคิดเขาตัดสินใจนะ จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะ อืม เหมือนกับว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาก็ให้โอกาสตัวเองเหมือนกันนะคะ ที่จะได้ เอ่อ เจอคนที่ถูกใจจริงๆ หรือว่าเจอคนที่ใช่จริงๆเนาะ แล้วถึงจะไปต่อกับความสัมพันธ์ค่ะ เอ่อ สี่ดาบ The Chariot เนาะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขามีใจให้กับคุณ แต่ว่าเหมือนกับ อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะ บางทีบางครั้งเขาก็มีคนคุยมาก่อนหน้านี้ แล้วมันอยู่ในช่วงที่เขาคิดเขาตัดสินใจค่ะ ว่าจะจริงจังกับชาวธาตุลม เอ่อ หรือว่าจะไปต่อกับชาวธาตุลมไหม ในตรงนี้ The Chariot Temperance ขึ้นมา ยังสองจิตสองใจอยู่ ยังลังเลใจอยู่ แต่ยังอยากที่จะดีลกับชาวธาตุลมต่อ ยังอยากที่จะคุยต่อเนาะ ยังอยากที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้อะค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาคุยกับใครอยู่ไหมเอ่ย The Hermit Queen of Cup นะคะ เก้าถ้วย อืม เขาก็มีคนคุยมาก่อนหน้านี้เนาะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ชัวร์ ไม่ได้ฟันธงเหมือนกันนะคะ หกเหรียญ สิบเหรียญ และ สี่เหรียญ แล้วยังเป็นคนที่เขา ยังไม่เลิกคุยอ่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ พลังงานขึ้นมาเขายังคุยกันอยู่ เขาดิวกับชาวธาตุลม แล้วเขาก็ยังมีคนคุยอยู่ด้วย เหมือนกับว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยสถานะมันยังไม่ได้ชัดเจนทั้งชาวธาตุลมทั้งใครอีกคนหนึ่งเนาะ เหมือนกับเขาก็ให้โอกาสตัวเองอะค่ะ ที่จะได้คุยกับคนที่ใช่ ที่จะได้หาคนที่ใช่ คนที่ดีต่อใจจริงๆ คนที่ตรงใจจริงๆเนาะ อืม ต้องบอกเลยค่ะว่า เขามีคนที่ยังคุยอยู่ แล้วก็เขาเรียกอะไรหรือว่ายังมีคนยังเข้ามาจีบ ยังมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาคุยกับเขาอยู่อะค่ะ ในช่วงนี้นะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ ว่าคุณกับเขาจะได้คบกันแบบจริงจังไหมเอ่ย The Empress ค่ะ จริงๆแล้วชาวธาตุลมคุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีพร้อมเนอะมันเป็นความเพียบพร้อมอะค่ะ อืม The Star คุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วย แล้วก็ในตรงนี้ค่ะ มันถึงชาวธาตุลมจริงๆแล้วอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะว่าก็ตัวคุณเองก็เป็นหนึ่งในคนคุยของเขา แต่ก็มีความหวังค่ะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไร มันเหมือนกับ เขาเป็นคนที่ใช่อะเป็นคนที่ถูกใจตรงสเปคอะค่ะ อยากที่จะจริงจัง อยากที่จะคุยกับเขา แล้วอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่า King of Wands ขึ้นมานะคะ ไม่อยากคุยแบบเล่นๆนะ อืม อยากคุยแล้วมีการแบบ เอ่อเขาเรียกคุยแบบมีอนาคต คุยแบบมีความหวังค่ะ King of Swords The Emperor นะ ตรงนี้ค่ะ พลังงานของเขาก็ค่อนข้างที่จะขึ้นมานะว่า เขาเป็นคนที่เอ่อ มีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามสูง เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ และเป็นคนที่ ใครอยู่ใกล้แล้วก็จะรู้สึกหลงในเสน่ห์เขาโดยไม่รู้ตัวนะในตรงนี้ Judgment ค่ะ มีการตัดสินใจที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เนาะ Justice ค่ะ เอ่อ เก้าเหรียญพลังงานชัดเจนเนาะ ยังไงแล้ว เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันก็อาจจะผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆ จนถึงขั้นที่จะตัดสินใจที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ ที่จะตัดสินใจที่จะคบกันแบบจริงจังค่ะ เก้าเหรียญขึ้นมา The Hanged Man แต่ก็ยังมีความหวั่นใจอยู่ในใจลึกๆเนาะ อืม ว่าจะ เอ่อ เขาจะเคลียร์ตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเนาะในตรงนี้ สิบถ้วย ค่ะ เอ่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างชาวธาตุลมกับคนคุยคนนี้นะบอกเลยว่าคุณกับเขาจะมีการตัดสินใจที่จะคบกันแบบจริงจังแล้วทีเนี้ยปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มาจาก เอ่อ ความไม่สบายใจของชาวธาตุลม ความกังวลใจของชาวธาตุลมค่ะ กลัวว่าเขาจะไม่มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลัวว่าเขาจะยังมีใครปิดบังซ่อนอยู่เนาะในตรงนี้ แต่ก็เหมือนกับว่ายังไงแล้วเดินหน้าต่อลุกต่อมันเหมือนกับว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เป็นเรื่องของวันข้างหน้าค่ะ ขอแค่แบบมีเขาแบบอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าขอได้รักเขาได้คบกับเขา แล้วเหมือนเขาก็ยังเลือกที่จะคบกับคุณ เลือกที่จะเปิดเผย เอ่อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะมันเหมือนกับมีการ เอ่อ ปรับสถานะจากคนคุยแบบเป็นแฟนกันอย่างเปิดเผยอะค่ะ แต่ลึกๆแล้วชาวธาตุลมก็ยังมีความหวาดระแวง มีความกังวลใจอยู่เนาะ แต่ถือว่าไพ่เป็นพลังงานบวกค่ะ ถือว่าคุณกับเขาได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบจริงจังนี่ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีสำหรับชาวธาตุลมในสถานะคนคุยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ